สวัสดีครับ ผมชื่อว่าลิงครับ นี่คือนิทานหรือเนี่ยง่ายๆคือหนังสือการ์ตูนเห็ดตะหวานโลก นี่นะครับ นี่ ชื่อทินบอกแม่ครับ ตัวละครนี้ก็จะรวมไปด้วย เห็ดดำหรือว่าเห็ดนิวเคลียร์นั่นเอง เห็ดอ้วน แต่เรนเรียกมันว่าเห็ดเชาะ เห็ดเมา เห็ดสไนเปอร์ ไปต่อกันเลยนะ โอเค เฮ้เฮ้วันนี้เราจะทำอะไรกันนะ แต่ว่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเรามือมาก เดี๋ยวก่อนมีซอมบี้อยู่นั่นนี่นะ ฉันโดนซอมบี้จะเอาไปกินแล้วเนี่ย ฉันจะขว้างปลาหมึกไปใส่นาย ฉันจะบินขึ้นไปแล้ว ฉันอยู่บนฟ้า โว้ นี่ เห็บเมาเป็นเห็บเมาทับเจ้าซอมบี้ตัวนี้ไปเลยครับ เฮ้ยเห็บมันนอนหลับตอนกลางวันแล้วรู้ไหม หุ่นยนต์ซอมบอสกำลังออกโจมตีได้โปรดทราบ โอเค ฉันโดนเห็บเมาแล้ว ฉันจะช่วยพวกนายนะ พวกเห็ด คือมันโดนเห็บเมา หุ่นยนต์ซอมบอส ไม่ใช่อะไรก่อนนะ หุ่นยนต์ซอมบอส ปึกฆ่าไปหมด หุ่นยนต์ซอมบอส กระทืบเท้าหุ่นยนต์ซอมบอสพ่นลูกไฟออกมา แต่ว่าเห็ดดำก็มาอยู่หน้าหุ่นยนต์ซอมบอสนี่ไม่ใช่เห็ดนิวเคลียร์ก็มาอยู่หน้าหุ่นยนต์ซอมบอสเห็ดเมาผะ ลูกไฟออกไป แล้วหุ่นยนต์ซอมบอสโดนลูกไฟเพราะฉะนั้นก็เลยพังไปหมด ปลาหมึกเคลี้ยง ปลาหมึกไปใส่นี่แหละมุกตลกอีกมุกเห็ดดำมามาไม่ใช่เห็ด เห็ดเมามามาเกาะ เกาะบนตัวปลาหมึกเนี่ย <laughs> แล้วแล้วปลาหมึกก็เคลี้ยงปลาหมึกแล้วซอมบี้ปลาหมึกก็เคลี้ยงปลาหมึกไปใส่ เดียดิซอมบี้ออกมาแล้ว ทำให้เห็ดเมานั้นโดนแช่แข็ง เห็ดดะเห็ดนิวเคลียร์ได้เอา ตัวอะไรถูน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งละลาย เฮไซเบอร์บอกว่าโอเคฉันจะลิงแล้วนะแล้วก็กลับมาโหดอีกครั้ง แล้วเหล่าซอมบี้สร้างหุ่นยนต์ซอมบอสขึ้นมาใหม่ เห็บเมาทำหุ่นยนต์ซอมบอสที่เมากลับไป ส่วน หุ่นยนต์ซอมบอสตัวนั้นก็ยังไม่เมาแต่ว่าทำพ่นไฟมาทางงาน แต่ว่าเห็ดตวาดโลกก็ได้ช่วยโลกเอาไว้ได้ แล้วก็ เห็ดมาหลับแล้ว จบแล้วครับ เอซอมีเอพาพา เอซอมีเอลอง เอซอมีเอพาพา เอซอมีเอ ลองอืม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 